สวัสดีครับ อันนี้ก็คือพัดลมนะครับ ถ้าใครที่เกิดไปซื้อพัดลมมาแล้ว ไม่ได้ประกอบนะครับ พัดลมเป็นกล่องแบบนี้มานะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแกะกล่องพัดลมแล้วก็ จะมาประกอบให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องแล้วก็ประกอบพัดลมตัวนี้ให้ดูกันครับผม มาดูกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ หลังจากที่เราได้พัดลมมา แล้วก็แกะกล่อง มันออกมาเลยนะครับ ก็ แกะมา เรามาดูกันเลยนะครับว่าข้างในมันมีอะไรบ้างครับ จะมีอะไรให้เรา นะ เปิดเข้ามาข้างในแล้วก็ กระดาษนะครับที่เขาห่อตัวพัดลมมา แล้วก็ตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้ นี่ก็คือพัดลม hatari นะครับ นี่ที่ใส่แล้วก็ โยนทิ้งไปได้เลย ก็อย่าดราม่านะครับคลิปนี้สำหรับคนที่เขาไม่รู้ สำหรับคนที่ไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆนะครับ นี่ก็คือใบพัดมันนะครับ แล้วก็วางไว้ก่อน มันก็จะมีใบคู่มืออะไรไม่รู้ ไม่ต้องไปสนใจครับ เรามีหน้าที่ใช้อย่างเดียว นี่ก็ ถุงกับกระดาษนะครับก็จะได้ตัว โครงพัดลมมา แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัว พัดลมนะครับ ก็จะ มาแบบนี้เลยครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ออกไปได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็วาง อะไรที่ลองได้ ซะก่อนนะครับ ประกอบพัดลมก็ ไม่มีอะไรมากครับ ไม่ต้องใช้ เครื่องมือใดๆทั้งสิ้นเลยใช้แต่มือ เท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นปลั๊กไฟนะครับ ก็มีแค่นี้ครับพัดลม ก็ตัวนี้ ใส่ก่อนนะครับ นี่ครับ ด้านนี้หมุนเข้าไป ปึ๊บ จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็น ที่ล็อก แบบนี้ ก็ใส่ได้เลย เนี่ย หรือเปล่าหรือว่าผมใส่ผิด โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับพัดลม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่ มาประกอบ ให้ดูเฉยๆ เดี๋ยวเสียบปลั๊ก ดูแล้วกันนะครับ มันจะแรงไหม นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เปิดเบอร์ 3เลยแล้วกันโอเค ก็ประมาณนี้นะครับความแรง เราก็จะมีพัดลมที่พัดเย็นสบายแล้ว นี่ก็ปรับสายไม่สายก็ได้นะ โอเค ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม